สวัสดีครับ มาสักเพลงลาวนี่ในรูปแบบเพลงลาวพี่น้องฝั่งซ้ายเรา มีชื่อเพลงว่าบ่าวเวียงจันทร์ถูกต้ม แอคชั่น อายจ้างรถมามาแต่เวียงพุ่นเด้อน้องลาสิมาขอ ขวัญตาสาวโซภาแห่งเมืองสวรรค์ เอาพ่อเอาแม่เอาเท่าแก่มาเป็นพยานแม่อยากได้ลูกไผ่สวรรค์คือสิดูคือสิมัน หอบเงินค่าดองสิมาขอ สิมามันผ่านพระบาทโคมสารหัวใจอายไว้สั่น ฮอดปากกระดิ่งกราบวิงวอนเจ้าถิ่นเจ้าทานฮอดตาแขกเซโนสวรรค์หัวใจอายเต้น อย่างแหง ฮอดคิวรถเม ยินเขาสาอยู่วุ่นวุ่น สาว่าแม่ขวัญยืนน้องควง พิธีงานแต่ง อายไปหอดเทือนใจสะเทือน อย่างแหง เมื่อเห็นแม่แก้มแดงน้องควันแปงห่วมเข้าผาควัน เจ็บใจอย่างแหงเมารถเม คืนบ้าน กลับนครเวียงจันทน์น้ำตาไหล ใจ สั่น อายลาไม่จื้อจื้อเจ้าแล้วสาวเมืองสวรรค์ต้มไอ้บ่าวเวียงจันทน์ต้มคักต้มเนต้มอายจน เปื่อย โหดอยู่รถเม ยินเขาสาอยู่วุ่นวุ่น สาว่าแม่ขวัญยืนน้องควงคู่ งานแต่ง อายไปหอดเทือนใจสะเทือน อย่างแหงเมื่อเห็นแม่แก้มแดงน้องควันแพงห่วมเข้าพาขวัญ เจ็บใจอย่างแห้งเมารถเม คืนบ้านกลับนครเวียงจันทน์น้ำตาไหลใจ สั่น อายลาไม่จื้อจื้อเจ้าแล้วสาวเมืองสวรรค์ต้มไอ้บ่าวเวียงจันทน์ต้มคักต้มเนต้มอายจน เปื่อย โอเค